ไอเคมิง ผักพันยันหอยยอ
ฟังก่อนฟังนะ
เจมิงแน่นอนอีหลี
เช็คเช็คหนึ่งสอง พ่อจ๋า
ซอมิงซอมิงมีคนเอิญ โอ้ขาดเนาะซอมิงพะนะ ลูกออกมากว่ามันเขียนข้างกับไปเมื่อกี้ไปตีตรงปานเราไป
ตอนนี้มาโจ
เนาะโอเคตามนี้ไป
ซอมิงมาโจ
อ่ะผู้หญิงไปลูกเสร็จแล้วไป เดี๋ยวมีรายละเอียดอีกจะจะแจ้งลงกลุ่มนะดูดีนะตั้งสติดูดีๆนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณจะแจ้งลงกลุ่ม
ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ เดินทางมาฮอดแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเด้อครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปลอกมาแล้วอร่อยอยู่
ครับนำความสุขความสนุกสนานนำความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันสำหรับค่ำคืนนี้
สิถามพี่ย่าว่าเป็นบ่
ครับ ทานที่ยังบอกยังวันนี้
ตีมวยจังไดไปตีกัน
เออ
นะ
เออ
ให้ดังสองคนพูน
เออสองต่อหนึ่งก็แพ้เขาดิแม่
คือแพ้เขา
แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งนี่ บอดว่าบอกให้มาเวทีสามมือมาได้แนว
มาเบิ่งเลยสิครับ
เขาไม่ได้จ้างไปตีไว้หรอก
อุ้ย พ่อก็มีฝาแฝด
เฮ้ยตาแฝดเจมิง เออชุดเดียวกันพร้อมนะ
คนที่ล่มเมื่อเช้านี่ด้วยนะ
มิ่งสอง
อุ้ย
มีจิมมิงสองคน
นี่มิ่งหนึ่งเขียวว่า โอ้ย ปัสสาวะ เอาเวทีครับ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะอาจารย์
ผู้บ่าวคนแรกครับพ่อ
นี่ล่ะเช็คเศร้าผู้บ่าวคนแรกค่ะพี่น้อง
เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำให้ดึงจองแป๊บเดียวเลยน้องคือหักแม่งหักเลขผักมาออกโตงามไอมีคนไม่แต่บ่คือกันคักไอแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอก็แซวหนี หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึงอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโพดอายกะได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังได้และน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่แล้วใครแม่พ้นตี อายละปิดผ้ากำยังนี้โอ้ ยทิมน้องสาว งายทองปังงางปานผู้กองนานหมอ ลำใจถึงอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโพดอายกะได้หักที่น้องตอนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังได้และน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นก็ใครแม่พ้นตี อายละมีผ้ากางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้หักลายโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
สักเพลงไหม
เอาอีกสักเพลง
เอา
เอาอีกสักเพลง
คิวแล้วไปใส่
มันเอาซ้ำนี่
เดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นพักก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อได้
อาจารย์นักดนตรีไปกินน้ำปัสสาวะก่อนสักครู่นะครับ
เป็นบ้าดิ
เสี่ยอามค่ะเสี่ยอามมาแล้วสวัสดีครับลูก
ไปกินน้ำที่ไหนเดี๋ยวนี้โอ้ย
ไปกินน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะ
เอาคือบอกว่าจังซี่สมังหัน
เว้ารวบรวบ
อ๋อดี
บ้านเขาเอิ้นโอกแคนแคน
ลุกขึ้นมาเบาดีๆโอ้ยก็หูอยู่ดอกมันเป็นจังไหนฮะนะ
ลูกแกได้ก่อนเป็น ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเสียงหัว
อ๋อ
เอา เจมิ่งเนี่ย
เครื่องเดียว
ป้านให้เป็นพระเอก
หมองใน
เกี่ยวว่อง
อ๋อ
แม่มึงนักมวยเหรอวะนี่
ว่าบ่บาปเล่า
แม่นักมวยเหรอ
เมื่อนี้ สาวน้อยเพชรบันแพงมา ครับ มีอย่างมานำแน่
มีอ่ะ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับผมมีเกมให้พี่น้องร่วมสนุกเด้อ
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อย
ครับ ว่าจะไหนก่อน
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อยเอ็ม
บ่มี limit บ่มี limit ชีวิตเกินร้อยเว้าปิ่นตัวนั้น
ว่า โอ้แสดงว่าโอ้ปีนท้อง
โอ้ยเนาะ
โอ้ ย
เพียงตั้งแต่เราไปแอปไลน์ครับ
สวัสดีพี่อาร์มด้วยนะคะ อาร์มไทยรถแห่เสี่ยอาร์มนะคะไทยรถแห่วันนี้มาด้วยนะคะกลายเป็นแอดมินไปแล้ว
สครับสวัสดีเสียอามด้วย ครับผม
ดูขินฮอดรูปภาพพี่แห้งแห้ง
เพื่อนนะ
สวัสดีแฟนแม่นมสามด้วยนะคะ
ครับเอาแอปไลน์ได้พี่น้องเด้อทั้ง บูธของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเพียงแต่ add ไลน์เล่นเกมกับพวกเรามีของแจกทุกๆคนที่เข้าไปครับจากนั้นแล้วใหญ่มาทั้งกะทิตารอยดีครับนี่อันนี้ก็มีรถแหลกแจกแถมคือกันมีเกมดีๆครับกะทิ
กะทิอร่อย
ค่ะ
กะทิกับมีเกมได้พอ
กะทิก็มีเกมให้เล่น
เพียงคุณกินกะทิหมดสิบกล่อง
บ่
โอ
ได้รับเสื้อหนึ่งตัวนะคะกะทิอร่อยดี
้ ก็คิดได้คิดว่าไปน้อง
บ่แม่น
เกมอยู่หันเพื่อนให้ล่วงท้องให้จกท้อง
ว่า ไม่กินกะทิ
เออ
ผู้ใดลวงได้เอาไปเลยท่องก่อนนั่นเอากลับบ้านไปเลย
โอ้ยจะมือไข่กับกล้องเพื่ออะไร
อ่า ข้างกองมาที่นี่เอาไปใส่แล้ว
นี่ยังไงพอ
สามารถส่งชิงส่ง
ลงจิ้งจก
อ่า
ลงไป
เริ่มตั้งโอ้ยนอกจากส่งทั้งไปชนีย์ตัวคือ
โอ้ยแต่ว่าจะใส่
เพื่อนมี ที่